สวัสดีครับ มาพบกับแปะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นคลิปประจำวันนะครับ เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ พยายามจะมาให้ได้อย่างนี้ทุกในทุกๆวันนะครับ แล้วก็ มีอะไรข่าวสารอะไรก็จะมาวิเคราะห์แล้วก็มาแบ่งปันกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กด Subscribe นะครับ เห็นก็สนับสนุนแปะได้ด้วยวิธีเดียวเท่านั้นนะครับ ด้วยวิธีการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ หรือบอกต่อๆกันไป หากใครชอบใน คอนเทนต์ในลักษณะแบบนี้นะครับ ในเรื่องของสโมสรลิเวอร์พูลก็ฝากบอกๆกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับเรามากันในหัวข้อของโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์กันนะครับ โมฮัมเหม็ด ซาล่าห์เป็นหนึ่งในสามนักเตะนะครับที่ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ต่อสัญญาใหม่นะครับ แล้วก็ นอกจากโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์แล้วยังมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับ มีเฟอร์จิลฟานไดด้วยเหมือนกัน เราจะสังเกตเห็นได้ว่าสามคนนี้คือสามแกนหลักจริงๆนะครับของสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งมีความสำคัญมากแล้วก็มีส่วนร่วมกับความสำเร็จของลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็เป็นตัวสำคัญแบบสำคัญจริงๆกันทั้งหมดเลย แต่ในส่วนของโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์นะครับ นี่คือสุดยอดดาวยิงนะครับ นับตั้งแต่ย้ายมาจาก โรม่ามาสู่สโมสรลิเวอร์พูล เข้าสู่ฤดูกาลที่แปด เจ็ดฤดูกาลที่ผ่านมาเขาคือดาวซัลโวของทีมนะครับมาโดยตลอด แล้วก็บ่งบอกเลยว่าตัวเองสำคัญแค่ไหนในการเล่นให้กับลิเวอร์พูลเขาคือองค์ประกอบสำคัญแค่ไหนในการที่พาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จเป็นแชมป์ในแต่ละรายการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องความสำคัญความสามารถของโมเราอาจจะไม่ได้พูดถึงกันเยอะแยะ แต่เรามาดูกันว่าอะไรกันบ้างครับที่ทำให้โมซาล่าห์จำเป็นจะต้องต่อสัญญากับลิเวอร์พูลหรือ อะไรคือปัจจัยนะครับที่ทำให้โมซาล่าห์ควรจะต่อสัญญากับลิเวอร์พูลด้วยเช่นกันนะครับ มากันที่ข้อแรกเลยนะครับ เป็นเรื่องของค่าเหนื่อย อย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้โมซาล่าห์นะครับกินค่าเหนื่อยของสโมสรลิเวอร์พูลอยู่สัปดาห์ละ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ สูงที่สุดในทีมชุดปัจจุบันและสูงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลเลยนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องเซ็นโมซาล่าห์ด้วยค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เพราะเขาสำคัญไงครับ แล้วก็ยังมีความพิเศษบางสิ่งบางอย่าง โมซาล่าห์เป็นหนึ่งในบุคคลนะครับที่ทำเงินให้กับสโมสรลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากในเรื่องของเสื้อสโมสรนะครับ เสื้อของโมถูกขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า สร้างรายได้ให้กับสโมสรเป็นกอบเป็นกำ รวมถึงเป็นแรงดึงดูดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับให้เหล่าสปอนเซอร์เข้ามาสู่ทีมด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้น สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่คลอดออกมาในเมื่อสองฤดูกาลที่ อ่าเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว ก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากหลายคนมองว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะกล้าจ่ายนะครับในช่วงเวลานั้นหมดสัญญาในการ เจรจากันครั้งนั้นแต่ท้ายที่สุดก็กินเวลามาลักษณะแบบนี้นะครับกินเวลามาพอสมควรจนเกือบจะช่วงสุดท้ายนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปต่อสัญญากับโมซาล่าห์แต่ครั้งนั้นเป็นการต่อสัญญากันในช่วงปิดฤดูกาลเป็นการไปหาโมซาล่าห์ถึงสถานที่พักผ่อนท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ลากสัญญากันไปให้เซ็นกันถึงตรงนั้นแต่วันนี้นะครับมันลากยาวมาจนถึงเปิดฤดูกาลแล้วก็เหลือเวลาอีกไม่นาน ถามว่า สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์มีความสำคัญต่อโมซาล่าห์อย่างไร โมซาล่าห์นะครับการรับ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็นการบ่งบอกเลยว่าเขาคือคนพิเศษจริงๆนะครับของสโมสรลิเวอร์พูล แล้วก็เป็นหนึ่งในปัจจัยแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญนะครับที่ พูดถึงโมซาล่าห์ทุกคนจะนึกถึงลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับถ้าหากลิเวอร์พูลต้องการให้โมซาล่าห์ต่อสัญญาออกไปก่อนนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ อย่าไปแตะ อย่าไปแตะค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ของเขาเป็นอันขาดไม่ลดก็ดีแล้วนะครับไม่ลดก็ไม่เป็นไรผมยังเชื่อว่ายังคุยกันได้ นะครับจะเพิ่ม ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย นะครับแต่ปัจจัยอย่างหนึ่งที่ทำให้ข้อนี้นะครับมันอาจจะดูมีความหวังน้อยลงไปก็เนื่องมาจากนโยบาย นโยบายที่ว่าคือโมซาล่าห์นะครับในปัจจุบันอายุสามสิบสองปีแล้ว เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลมีนโยบายที่จะไม่ยอมต่อสัญญาหรือให้ค่าเหนื่อยแพงๆกับนักเตะที่อายุเยอะๆแล้ว นั่นแหละครับมันคือเป็นตัวถ่วงแล้วก็อาจจะมีความล่าช้าที่จะต้องให้ทางด้านหลังบ้านทีมงานหลังบ้านนะครับคิดและพิจารณาในเรื่องนี้ให้อย่างถี่ถ้วน แต่โดยส่วนตัวของผม ผมมองว่าโมซาล่าห์คือคนพิเศษครับ คือนักเตะพิเศษไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่เขาสร้างประโยชน์ให้กับทีมมันอย่างมากมายมหาศาลเลยนะครับการที่จะต้องยอมปล่อยให้โมซาล่าห์กินค่าเหนื่อยในเรทนี้ไปต่อเนื่อง ผมคิดว่ายังมีความสำคัญแล้วก็ส่งผลกระทบต่อทีมลิเวอร์พูลพอสมควร หากลิเวอร์พูลไม่ไปแตะ ตรงจุดนี้ผมเชื่อว่าการพูดจูคุยการเจรจาจะเป็นใบเบิกทางที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับโมซาล่าห์เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เรามาจับตาดูนะครับถ้าหากมีการต่อสัญญากันขึ้นมาจริงๆผมเชื่อว่าเรื่องค่าเหนื่อยจะถูกเอามาพูดแล้วก็ขยายความโดยผู้สื่อข่าวต่างๆอย่างมากมายเหมือนกัน เพื่อนๆมีความคิดและมีมุมมองคล้ายๆผมไหมว่า โม ไม่ใช่คนธรรมดา โมยังมีความสำคัญต่อลิเวอร์พูลนะครับหลายคนมีความเป็นกังวลในเรื่องของอายุอะไรต่างๆนานาผมยังเชื่อว่าฟุตบอลสมัยใหม่รวมถึงการดูแลรักษาร่างกายตัวเองของโมซาล่าห์ จะไม่เป็นปัญหาในเรื่องของ สุขภาพร่างกายสักเท่าไหร่จริงอยู่ครับมันอาจจะทำให้ เราเห็นชัดๆว่าโมซาล่าห์ไม่ได้คล่องแคล่วเหมือนเดิมแต่อย่าลืมนะครับโมซาล่าห์มีทีเด็ดอีกหลายอย่างในตัวไม่ว่าจะเป็นหนึ่งในผู้นำนะครับมีผลกระทบด้านความรู้สึกของเกมรุกของลิเวอร์พูลสองนะครับเขามีส่วนร่วมกับเกมรุกของลิเวอร์พูลมากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะไม่ใช่เรื่องของการยิงประตูมากมายเหมือนเมื่อก่อนแต่เรื่องของการจ่ายบอลนะครับหรือการมีส่วนที่จะดึงตัวผู้เล่นคนอื่นออกไปดึงดูดความสนใจคนอื่นออกไปเขายังมีประโยชน์ตรงนี้ต่อลิเวอร์พูลในเรื่องของเกมรุกอย่างมากมายเลย ตรงจุดนี้มองข้ามไปไม่ได้เด็ดขาดเพราะฉะนั้นต้องไปทำการบ้านดีๆเลยนะครับ เอฟ เอส จี หรือไม่ว่าจะเป็นไมเคิล เอ็ดเวิร์ดที่ปัจจุบันเป็น ซี อี โอ แล้วก็เคยเป็นผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลมาก่อนไปประชุมกันมาให้ดีๆว่าเรื่องค่าเหนื่อยตรงจุดนี้นะครับจะเอาอย่างไรต่อไป อีกข้อหนึ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีส่วนนะครับ น่าจะมีส่วนในเรื่องของการต่อสัญญานอกจากที่จะไม่ต้องไปแตะเงินค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้วเนี่ยเรื่องของระยะเวลา ของสัญญาที่ควรจะมอบให้โม มีส่วนในการตัดสินใจครั้งนี้ด้วยเหมือนกันนะครับสมมุติว่าลิเวอร์พูลมอบให้หนึ่งปีผมเชื่อว่ามันน้อยเกินไป สำหรับโมแล้วนะครับถ้าหากจะแสดงความจริงใจกันออกมาจริงๆควรจะต้องเป็นสองปีให้กับโมในระดับค่าเหนื่อยเท่านี้เพื่อเป็นการการันตีอนาคตของเขาและเป็นการบ่งบอกไปถึงตัวโมซาล่าห์ไปในตัวด้วยเช่นเดียวกันว่าเขายังเป็นคนสำคัญอยู่ อย่าลืมนะครับว่าโมซาล่าห์ถ้าหากมั่นใจแล้วมีความ ลงเล่นด้วยความผ่อนคลายเมื่อไหร่ ผลงานนะครับแล้วก็สถิติของเขาเป็นตัวการันตีอย่างแท้จริงนะครับก็น่าสนใจไม่น้อยทีเดียวว่าทั้งทีมงานต่างๆจะเอาเรื่องนี้อย่างไรนะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมเชื่อว่าโมซาล่าห์นะครับอาจจะมีส่วนช่วยในการตัดสินใจให้กับเขาอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลต่อไป นั่นคือแฟนบอลครับ ทำไมถึงเป็นแฟนบอลผมเชื่อว่าโมเนี่ยได้รับความรู้สึกอย่างเต็มที่เลยนะครับว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลหรือเหล่าเดอะคอปไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนทั้งโลกหรือพวกเหล่าเดอะคอปที่อยู่ในอังกฤษเองในเมืองลิเวอร์พูลเองก็ตามส่งมอบความรักนะครับแล้วก็ความปรารถนาดีไปถึงโมซาล่าห์เนี่ยจนโมรู้สึกเลยว่าเขารู้สึกอบอุ่นแล้วก็อยากจะอยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลและเล่นฟุตบอลให้ลิเวอร์พูลต่อไป ลองสังเกตดูง่ายครับเสียงเพลงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโมซาล่าห์ยิงประตูได้หรือในระหว่างเกมจะมีเพลงของโมซาล่าห์ร้องขึ้นมาให้กำลังใจโมซาล่าห์ตลอดเวลา นั่นก็เพราะว่าเขาเองเนี่ยมอบความสุขให้กับแฟนบอลมามากมายนับไม่ถ้วน แฟนบอลเองก็ยังมอบความรู้สึกคืนกลับไปให้โมซาล่าห์ได้รับรู้นะครับว่าทุกคนรักและยังอยากให้เขาอยู่กับสโมสรต่อไปเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องของแฟนบอลก็มีส่วนสำคัญในการตัดสินใจที่จะอยู่ต่อไปเพราะว่าการอยู่มาเจ็ดปีตอนนี้ผมเชื่อว่าโมซาล่าห์รู้สึกว่าลิเวอร์พูลเป็นเหมือนบ้านไปสักไป อีกครอบครัวหนึ่งแล้ว และการที่จะต้องไปปรับตัวนะครับและอยู่ที่อื่นมันอาจจะไม่ได้รับความรู้สึกเหมือนตรงจุดนี้เทพเจ้าแห่งแอนฟิลด์คนหนึ่งในยุคปัจจุบันถ้าหากให้นึกถึงมันก็คงต้องเป็นโมซาล่าห์คนนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เราลองมาดูกันว่าสามารถที่จะช่วยในการยืดเยื้อนะครับแล้วก็ทำให้โมยังสามารถอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในระยะยาวๆปีสองปีนี้แล้วก็จะทำให้ทางด้านผู้บริหารยังต้องการเก็บเขาไว้หรือไม่อย่างน้อยๆนะครับ ถ้าหากคิดว่า โมซาล่าห์นะครับจะมีผลประโยชน์ตอบแทนกลับมาในด้านอื่นๆได้ มันก็ยังควรจะต้องต่อสัญญาอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าหากต่อสัญญาโมซาล่าห์ออกไปอีกสักสองปี ถ้าหากปีหน้าตัดสินใจอย่างแน่วแน่นะครับว่าจะไม่ ไม่ใช้งานนะครับหรือหาทางแก้หาตัวแทนตัวตายตัวแทนเข้ามาในทีมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจะขายโมซาล่าห์ในฤดูกาลหน้าเพื่อได้เงินบางส่วนกลับคืนมามันก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับผลงานที่โมซาล่าห์จะผลิตขึ้นมาในฤดูกาลนี้หรือฤดูกาลต่อต่อไปได้อย่างไรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการต่อสัญญาครั้งนี้มันค่อนข้างสำคัญส่วนใครนะครับที่มองว่าทำไมไม่ขายในฤดูกาลนี้เลยผมเชื่อว่าตอนนี้ โมซาล่าห์ ยังมีความปรารถนาที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลเหมือนเดิมแน่ๆนะครับใครที่คิดว่าเป็นซาอุหรือไม่ใครที่คิดว่าจะเป็น ทีมจากซาสโมสรจากซาอุดีอาระเบียจะมาหาซาร่าผมบอกเลยว่าในมุมมองของผมผมมองว่าโมซาล่าห์มองว่าซาอุไปเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่าโมซาล่าห์ยังเป็นคนที่ทะเยอทะยานนะครับต้องการความสำเร็จยังอยากอยู่ในฟุตบอลระดับสูงสุดนะครับต่อไปอย่างแน่นอนเขาได้เห็นทั้งคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเขาได้เห็นทั้งลิโอเนลเมสซี่สามารถที่จะเล่นนะครับแล้วก็ยิงประตูแล้วก็อยู่กับทั้งบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดหรืออะไรก็ตามแต่เป็นทีมฟุตบอลระดับชั้นนำยังได้ร่วมทัวร์นาเมนต์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างต่อเนื่อง นั่นแหละครับโมซาล่าห์ผมว่ามองไปในทิศทางเดียวกันแน่ว่ายังอยากจะเล่นนะครับฟุตบอลในระดับแบบเนี้ยต่อไปอีกยาวๆแต่ถ้าหากว่าตอนช่วงปลายนะครับจะเข้ากลับไปโกยเงินหรือไปเล่นในซาอุใกล้บ้านเกิดของตัวเองตรงนั้นมันยังไม่ช้าเกินไปนะครับที่โมซาล่าห์จะไปเล่นตรงจุดนั้นหรือจะไปเล่นที่สหรัฐอเมริกาก็เป็นไปได้ได้เช่นเดียวกันแต่คงจะไม่ใช่ในปีสองปีนี้อย่างแน่นอนนะครับอีกจุดหนึ่งที่ได้เห็นเลย นั่นก็คือเรื่องของการมาของอาร์เน่อ สล็อต ดูเหมือนโมซาล่าห์จะสนุกสนานนะครับแล้วก็พอใจกับรูปแบบและระบบการเล่นที่อาร์เน่อ สล็อตเอาเข้ามาใช้ในเวลานี้มันอาจจะเป็นรสชาติใหม่ๆนะครับเขาได้กินอาหารที่เจอร์เก้นคล็อปได้ปรุงแต่งให้เขากินมาระยะเวลาประมาณเจ็ดปีแล้ว พอนี้มาถึงปีที่แปดรสชาติอาหารใหม่ๆนะครับที่เชฟคนใหม่อย่างอาร์เน่อ สล็อตเข้ามาเนี่ยกำลังมาปรับปรุงมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดความกระตือรือร้นเกิดความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้โมซาล่าห์มีการตัดสินใจที่จะอยู่ตรงจุดนี้ต่อไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับยังมีอยู่ยังพอเป็นไปได้ที่ทำให้โมซาล่าห์จะอาจจะตัดสินใจต่อสัญญากับลิเวอร์พูลแต่ถ้าในเมื่อของข่าวมองว่าจะต้องเสียโมซาล่าห์ไปนะครับในช่วงจบฤดูกาลนี้โดยที่ต้องเสียไปแบบฟรีๆผมบอกได้เลยนะครับว่ามันอาจจะทำให้ เสี่ยงเกินไปนะครับเสี่ยงเกินไปเสี่ยงเพราะอะไรครับ มันไม่มีอะไรการันตีได้เลยนะครับว่าคนที่จะมาแทนโมซาล่าห์จะสามารถจะมาทดแทนตำแหน่งตรงนี้เขาได้หรือไม่หรือยังดึงเวลานะครับในการที่จะให้โมซาล่าห์อยู่ต่อเพื่อหาตัวแทนที่ ชัดเจนนะครับเกิดขึ้นมาให้ได้ซะก่อนถึงตรงนั้นแล้วจะค่อยปล่อยโมซาล่าห์มันก็ยังไม่ช้าเกินไปเช่นเดียวกันอย่าลืมนะครับถ้าหากโมไม่อยู่อย่างน้อยๆนะครับทุกรายการรวมไม่ต่ำกว่ายี่สิบประตู ใครจะมาเป็นคนรับผิดชอบตรงจุดนี้ให้กับสโมสรลิเวอร์พูลผลงานนะมันบอกอยู่แล้วนะครับว่าในแต่ละปีในแต่ละปีเนี่ยโมซาล่าห์ทำอย่างไรฟอร์มตกโดนด่าโดนว่าเขายิงประตูได้มากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับอยากให้หลายๆคนนะครับที่อยากจะปรารถนาให้ลิเวอร์พูลต้องขายโมซาล่าห์ไปหรืออยากจะเปลี่ยนตัวใหม่ลองคิดให้ดีๆตรงจุดนี้ซะก่อนนะครับว่ามันยังไม่เห็นใครจะมาการันตีในเรื่องของอ่าผลงานที่จะมาเทียบเคียงกับโมซาล่าห์ในปัจจุบันได้เลยเพราะฉะนั้นค่อนข้างเสี่ยงเหมือนกันนะครับถ้าจะวัดดวงปล่อยอันนี้เป็นเรื่องของผู้บริหารแล้วทีมงานหลังบ้านที่คิดมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับแต่โดยส่วนตัวตราบใดก็แล้วแต่ที่ยังไม่ได้มีตัวตายตัวแทนขึ้นมาจริงๆมันก็ยังไม่มีอะไรการันตีได้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับเหตุผลต่างๆที่มาเป็นองค์ประกอบต่างๆในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่ของโมซาล่าห์ที่คาดกันว่าจะมีการพูดถึงและเจรจากันในเร็วนี้ในเร็วๆนี้นะครับผลจะจบอย่างไรไม่มีใครรู้จริงๆนะครับแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆแล้วคิดเห็นอย่างไร กับเรื่องต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในต่อไปนี้บ้างนะครับควรจะต้องต่อสัญญากับโมซาล่าห์ไหมควรจะต้องอ่า ปล่อยโมซาล่าห์ไปไม่เป็นไรหรือเหตุผลอะไรเพิ่มเติมที่ผมได้พูดไปในคลิปคลิปนี้ก็ลองมาแบ่งปันนะครับมาพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์เช่นเดียวกันนะครับฝากไว้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับแปะด้วยในทุกช่องทางนะครับทั้งช่องทาง YouTube นี้นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ Facebook และก็ TikTok ด้วยเช่นเดียวกันฝากเห็นงานก็กดไลค์กดแชร์ตรงนี้นะครับเป็นขวัญกำลังใจให้ทำงานได้อย่างมีความสุขดีเหลือเกินครับ